ครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ วันนี้ ตำบลจอหอของเรามีการรณรงค์เรื่องการดูแลการเป็นไข้เลือดออก ซึ่งมีการระบาดในเขตตำบลจอหอตำบลจอหอของเราทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้เราได้ รณรงค์นะครับท่าน ช่วยให้อสมชาวบ้านทุกหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกนะครับและเจ้าหน้าที่ได้รณรงค์มาเดิน คว่ำภาชนะ
ครับ
ที่เป็นบ่อเกิดของ ไข่ยุงลาย
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ทำความสะอาดพื้นที่สกปรกหรือที่มีน้ำขังเพื่อจะได้เป็นโครงการกำจัด
ครับ
ยุงลายนะครับแล้วเราก็จะดำเนินการต่อไปคือ ฉีดพ่นนะครับแต่วันนี้เราจะ delay ก่อน
ครับ
ดีเดย์คือ ทำความสะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็กำจัด ไข้ลูกน้ำยุงลายครับ
วันนี้ทำ แบ่งโซนทำอย่างไรทำกี่หมู่บ้านทำกี่เขตยังไงครับ
เราแบ่งโซนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลจอหอนะครับมีทั้งหมด9หมู่บ้านนะครับเราแบ่งโซนเป็น3สายสายหนึ่งมี3หมู่บ้านนะครับสายที่1เนี่ยประกอบไปด้วยหมู่บ้านบ้านหนองออก
ครับ
บ้านกูดบ้านสาตราช
ครับ
คือบ้านหนองออกคือหมู่10 บ้านกูดคือหมู่11บ้านสาตราชคือหมู่12 นะครับสายที่2นะครับเราเริ่มด้วยบ้านบึงทับช้างหมู่7นะครับบ้านหนองกระดังงาหมู่8นะครับ
ครับ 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 ครับ
บ้านสัตว์ หนองกระดังงาหมู่15สาธรรมขันธ์หมู่8นะครับสายที่2นะครับ3หมู่บ้านสายที่3นะครับเริ่มด้วยหมู่บ้านละกายหมู่6 นะครับบ้านกล้วยหมู่2 นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
บ้านสำโรงหมู่9นะครับแบ่งเป็น3สายครับ
ครับและได้รับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านมากน้อยเพียงใดครับ
ก็ถือว่าเราโชคดีครับท่านเราได้กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้นำชุมชนช่วยเราได้อสมที่เป็นผู้นำในหมู่บ้านเราได้ชาวบ้านนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับทุกท่านให้ความร่วมมือที่ดีครับ
และมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างกับกิจกรรมนี้ครับที่เกิดขึ้น
ปัญหาอุปสรรคแล้วจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับท่านว่า เรื่อง อุปกรณ์นะครับเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการทำเราเนี่ยเราอยากจะ
ครับ
ทำให้พร้อมเบ็ดเสร็จถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ครับ
ถ้ากำจัด ลูกน้ำยุงลายหรือไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องฉีดพ่นหมอกควัน
ครับ
นะครับในการฉีดพ่นหมอกควันเนี่ยเราได้คุยกับทางสาธารณสุขบอกว่าในขั้นตอนแรกเราต้องทำ ทีละขั้นตอนก่อนคือ
ครับ
ต้องกำจัดก่อน
ครับ
ไข่ลูกน้ำยุงลายแล้วถึงค่อยฉีด
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราจะฉีดนะครับดำเนินโครงการต่อไปคือวันที่2วันที่3วันที่4กันยานะครับ
ครับ
เราจะดำเนินการฉีดที่เป็นแหล่งวัด โรงเรียนชุมชน ในแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ศูนย์เด็กของเรา
ครับ
นะครับ
ครับ และทางองค์การบริหารส่วนตำบล มีโครงการที่จะทำอย่างต่อเนื่องหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากภาคหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ต้องบอกเราโชคดีครับว่าเราได้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและกาย
ครับ
แล้วสาธารณสุขนะครับ
ครับ
พอเราเกิดเหตุการณ์ระบาดนะครับเราได้ระดมความคิดเห็นได้มีการประชุมนะครับเวิร์กช็อปกันที่อบต.
ครับ
นะครับเมื่อวัน พุธนะครับเราได้ประชุมกันเมื่อวันพุธตอนช่วงบ่าย
ครับ ครับ
ได้ดำเนินการกันว่าเราควรจะทำยังไงในการแก้ปัญหาเราจึงเกิด Big Cleaning
ครับ
การทำความสะอาด
ครับ
การกำจัดลูกน้ำยุงลายแล้วเราก็ได้ส่วนวัด
ครับ ครับ
นะครับ นมัสการพระคุณเจ้าพระครูสุนทรคุณวัฒน์เจ้าคณะตำบลนะครับพระอาจารย์สมหวังรังสีโยนะครับ
ครับ ครับ
พระอาจารย์บึงทับช้างอย่างเงี้ยพระทุกรูปพระ ทุกวัด
ครับ
ท่านก็พร้อมมาประชุมกับเราแล้วก็เห็นด้วยที่จะดำเนินกำจัดลูกน้ำยุงลายในแต่ละวัดแล้วก็ฉีดพ่นหมอกควัน
ครับ ครับ
แล้วก็รวมทั้งผอ.โรงเรียน
ครับ
นะครับทุกโรงเรียนที่มาร่วมกับเรานะครับในเขต
ทุกลง ครับและในเขตตำบลจอหอตอนนี้มีผู้ป่วยมากน้อยเพียงใดครับ
ตอนนี้ต้องบอกนิดนึงครับข่าวมาที่จากสาธารณสุขนะครับ หมู่บ้านที่ตอนนี้ประสบปัญหาอยู่ก็คือหมู่บ้านหนองออก
ครับ
หมู่10นะครับคือมีประชากรที่เป็นไข้เลือดออกอยู่22ท่าน
22
ที่ระบาดนะครับ
ครับ
ส่วนเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเขตของเรา 22คน
ครับ ครับ
เราก็เลยมาทำ Big Cleaning แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็รณรงค์
ครับ
กำจัดลูกน้ำยุงลาย
ครับ
ในบ้านหนองออก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกบ้านหนึ่งคือบ้านละกายนะครับเป็นพระ6รูป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีชาวบ้านอีกประมาณคนหรือ2คน
ครับ
นะครับต่อด้วยบ้านกล้วย
ครับ
นะครับก็จะลดหลั่นแต่ตอนนี้ถ้าเราสามารถควบคุมได้นะครับทางหมอก็ได้ให้ความร่วมมือถ้าเราควบคุมได้มันก็จะลด
ครับผม
แล้วก็เป็นไปได้เราไม่อยากให้มีคนป่วยหรือคนเจ็บ
ครับ
ในเขตพื้นที่เราเลย
ครับผม
นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ